กลัวอดก็กลัวกลัวโรคก็กลัวทำไงดี
ค่ะ
ขณะที่ คนในภาคธุรกิจเอกชนออกมาดักคอรัฐกันเป็นแถวอะ
ใช่ ดักทางไว้ก่อนหน้าแล้ว
ออกมาดักคอออกมาดักคอรัฐกันเป็นแถวเลย
อืม
ชิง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 
ชิงก่อนสบคเคาะ
ชิงชิง ชิงตัดเกมเลย
<laughs>
อย่าล็อกดาวน์นะอย่าล็อกดาวน์นะเอาละครับเราจะไปกันที่
เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่จะต่อสายไปที่คุณพจน์นะคะ อารามวัฒนานนท์ค่ะ รองประธานกรรมการหอการค้าไทย อันนี้เป็นถือว่าเป็นตัวแทนภาคธุรกิจเต็มตัวเลยนะคะ ที่ผ่านมาก็ได้ยินนะคะ เสียงประสานจากภาคธุรกิจนะคะ หลายภาคส่วนเขาออกมาพูดกันชัดเจนว่ากรุณาอย่าล็อกดาวน์ เพราะฉะนั้นไปกันที่คุณพจน์อารามวัฒนานนท์ สวัสดีค่ะคุณพจน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีครับเชิญครับ
ครับครับ
ค่ะ
คุณพจน์คนไทยในทีเนี้ยอย่างที่ผม intro นะ มีอยู่สองความกลัวจริงๆนะกลัวโรคอ่ะก็กลัวแต่กลัวอดตายเพราะล็อกดาวน์ก็กลัว
ครับ ครับ
อืม
ครับครับ
ในมุมของคุณพจน์มองอย่างไรครับไอ้ไอ้ความกลัวสองกลัวเนี่ยควรจะบริหารจัดการอย่างไรให้มันสมดุลนะ
ครับ
ค่ะ มีข้อเสนอไหมคะ
ขอเสนอภาครัฐสักนิดหนึ่ง
ผมว่า
เออ
ครับ ครับผมว่ารัฐบาลเขาก็ส่งสัญญาณมาแล้วนะครับว่าให้ให้ทุกคนเฝ้าระวังนะฮะ
อืม
คือคือการที่ปรับระดับสี่เนี่ยนะฮะผมว่ามันไม่ใช่ล็อกดาวน์นะฮะไม่มีคำ
อืม
อืม
ว่าล็อกดาวน์เลยนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าเป็นการแจ้งเตือนนะฮะให้กับคนไทยทุกคนเนี่ยว่าจะต้องระวังพฤติกรรมนะฮะในการที่จะทำให้การแพร่ระบาดอาจจะขยายตัวมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราดูว่าตัวเลขต่างประเทศเนี่ยมันโตเยอะจริงๆนะครับ
อืม ครับ ครับ
อืม
ถึงแม้ว่า เชื้อตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยอาจจะทำให้คนเสียชีวิตน้อยนะเมื่ออย่างวันนี้ เจ็ดพันห้าร้อย เสียชีวิตสิบเก้าคนเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ทุกกรณีเนี่ยถ้ามันแพร่ระบาดไปมันก็ไม่ดีนะครับเพราะงั้นผมคิดว่ารัฐบาลพยายามส่งสัญญาณนะฮะที่จะให้เห็นว่าทุกคนต้องระวังจริงๆนะเพราะตัวเลขมันโตขึ้นจริงๆนะครับเพราะถ้าขืนปล่อยให้ให้ให้คนไทยอยู่ในความประมาทเนี่ยนะฮะผมว่าเดี๋ยวมันจะตัวเลขมันจะบานไปเป็นวันหนึ่งหลายหมื่นเลยต่อวันเลยนะครับที่จะมีปัญหาครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ณในที่สุดแล้วมันก็อาจจะมีความจำเป็นที่อาจจะต้องมีการคุมเข้มบางกิจกรรมเหมือนกับก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อันนี้รับได้ไหมคะ ภาคเอกชนมองว่าณจุดจุดนี้ไม่ได้ถึงกับล็อกดาวน์ปิดเมืองก่อนหน้านี้ แต่อาจจะบางกิจกรรมอาจจะไม่ได้ทำอ่ะ ก็ต้องแบบหยุดไปก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
มองยังไงคะ
ก็ถ้าเกิดมีการรวมตัวกันมากๆนะฮะก็คงต้องแบบเอ่อ
ค่ะ
ผมต้องการชะลอลงบ้างนะครับอย่างงานแต่งงานตอนนี้ถ้าได้ทราบว่าส่วนมากแต่โรงแรมเนี่ยก็จะขอ limit คนไม่เกินสองร้อยคนถ้าได้ทราบมานะ
ค่ะ
นะครับก็โอเคก็ถือว่าเป็นการเป็นการป้องกันที่ดีครับ
อืม ค่ะ แสดงว่าอยู่ในวิสัยที่รับได้ใช่ไหมคะ กับมาตรการที่รัฐออกมาตอนนี้ส่งสัญญาณมาแบบนี้คือมั่นใจว่าไม่มีการล็อกดาวน์แน่นอน แต่จะจำกัดหรือคุมเข้มในการดำเนินกิจกรรมต่างๆที่เป็นการรวมกันของคนหมู่มาก
ใช่ครับแล้วก็การรับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็ไปดื่มเหล้ากันเนี่ยนะสังสรรค์กันมากๆคงต้องชะลอนิดหนึ่งนะครับ คือต้องยอมรับก่อนนะว่าถ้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 าเราปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติมากๆเนี่ยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะรามไปเยอะเลยแล้วสุดท้ายจะมันแก้ไขไม่ได้นะถึงแม้ว่าทุกวันนี้ระบบสาธารณสุขเราจะพร้อมมันนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการเฝ้าระวังเพื่ออย่าให้มีการแพร่ระบาดใหญ่เนี่ยผมว่าอันนี้สำคัญครับ
โอเค
แต่ล็อกดาวน์เนี่ยอันนี้ไม่เห็นด้วยแน่นอนครับ
อืม
ไอ้เรื่องล็อกดาวน์
ไม่เห็นด้วย
เหมือนครั้งที่แล้วเนี่ย
ไม่เห็นด้วยแน่นอน
ห้ามล็อกดาวน์อืม
อ่า
อืมอืม
อย่าใช้คำว่าห้ามล็อกดาวน์ถ้ามันจำเป็นนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะฮะวันนึงติดหลายหมื่นเป็นแสนตายกันเยอะๆเนี่ย ถ้าจำเป็นก็ต้องทำ แต่ต้องแต่ต้อง
อ๋อ ถ้าไปจุดนั้นจริงๆนะอืมถ้ามันเยอะขนาดนั้นอืม
ครับครับแต่รัฐบาลเองคงต้องคงต้องคิดหนักฮะเรื่องนี้นะครับเพราะว่าจากผลการล็อกดาวน์สองครั้งที่ผ่านมาแล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยความเสียหายทางเศรษฐกิจมันเยอะเหลือเกิน
อืม ค่ะ
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะเศรษฐกิจรากหญ้าเนี่ยนะฮะท่องเที่ยวบริการทั้งหลายเนี่ยนะครับการห้ามข้ามจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปัญหาใหญ่เยอะนะครับ
อืม อืมหมายหมายถึงห้ามเดินทางข้ามจังหวัดในภาวะณขณะนี้ก็คิดว่ายังไม่ควรใช้มาตรการนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ทางรัฐบาลใช้คำว่างดแต่ไม่ได้ห้าม
อ๋อ งดขอความร่วมมือ
ต้อง หาต้องดูต้องดูต้องดู
อืม
wording ด้วย ถ้าระดับห้าเนี่ยเขาห้ามเลยถ้าระดับห้าเนี่ยห้าม
อืม
นะอันนี้แค่งดเท่านั้นเองครับ
ถ้าฉะนั้นก็ต้องถามความเห็นของคุณพจน์นะครับ
อืม
ครับ
ไอ้เรื่องโยนให้ชาวบ้านเขาคิดเองควรจะปฏิบัติอย่างไรปัญหามันจะตามมาอีกเยอะ ควรจะ สั่งไปให้ชัดเลยห้ามหรือไม่ห้ามเอากันให้ชัด
อืม
หรือหรือห้ามเฉพาะบางเวลา ห้ามเฉพาะบางพื้นที่ก็เอากันให้ชัดจะดีกว่าไหมในมุม
อืม
ก็อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่ฮะถ้าถ้าเมื่อไหร่ออกสีแดงเข้มมากในพื้นที่ไหนนะฮะนะก็อาจจะมีการงดห้ามขึ้นมานะครับเพราะว่ามันคงรักษาที่มากกว่านะแต่ผม
มองของ ของคุณพจน์
อืม
คิดว่านี่เป็นเป็นการสร้างความสมดุลนะฮะนะฮะระหว่างเรื่องการเฝ้าระวังนะฮะป้องกันโรคนะฮะแล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าตอนนี้เราเองก็จะไปหวังท่องเที่ยวต่างประเทศคงจะไม่ได้ระยะหนึ่งตอนนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยถ้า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 ปล่อยให้มีการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศได้อย่างมีการเฝ้าระวังป้องกันกันอย่างเต็มที่เนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นผลดีในในทางด้านเศรษฐกิจต่างจังหวัดนะครับ
อืม แต่การออกมาตรการที่มันเข้มขึ้นนี้มันก็จะมีผลไหมคนเดินทางมันก็จะหวาดผวาไปในในในขณะเดียวกันอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าอาจจะกระทบกับภาคบริการภาคท่องเที่ยวด้วยหรือเปล่าคะ
เออผมผมคิดอย่างนี้นะ
ค่ะ
คือที่ผ่านมารอบนั้นเนี่ยนะไอ้รอบที่ผ่านมาเนี่ยมันขาดเลย พอขาดปุ๊บมันก็แป๊กกันไปหมดเลยสุดท้ายเนี่ยร้านค้าร้านบริการทั้งหลายมันต้องปิดกันปิดผู้คนก็ตกงาน
ค่ะ
อืม
นะครับ
มันหยุดไปเลยอ่ะ
ทีนี้
อืม
ขาทีนี้ในรอบนี้เนี่ยผมถือว่าพยายามจะคอมโพมไมซ์นะฮะเอาที่เหมาะสมกันดูเดี๋ยวมีการเฝ้าระวังกันนะครับ
โอเค
ไม่ได้ห้ามนะฮะแต่ว่าถ้าจะปล่อยปละละเลยเอะอะสังสรรค์กันนะฮะนะฮะฉลองกันกินเหล้ากันเยอะๆเนี่ยผมว่ามันก็ลำบากนี่ส่วนนี้เหมือนกันในส่วนนี้นะ
อืม
โอ
ครับ
อืม
เค
มันจะแพร่ระบาดได้ครับ
ค่ะ
โอเคเอาละครับ
ค่ะนั่นแปลว่าผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยยังไม่ได้เปิดก็คงต้องงดยาวไปเลยก็ต้องรับสภาพหรือเปล่าคะ
ต้องยอมรับนะว่ามันเป็นแหล่งแพร่ระบาดมากนะครับพวกนั้นอันนี้ต้องจะต้องขอโทษทางเจ้าของกิจการด้วยนะฮะแต่ว่าการ
อ่า อืม
สถานการณ์แบบนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่มันแพร่ระบาดหนักมากจาก record เก่าเราก็มีอยู่สมัยก่อนจำได้ครับ ส่วนนี้
ค่ะ อ่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณพจน์ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณพจน์ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ คุณพจน์นะคะ อารามวัฒนานนท์นะคะ รองประธานกรรมการหอการค้าไทย ก็ต้องบอกว่าในสภาพคือไม่ให้มีการล็อกดาวน์เหมือนกันที่เคยมีการล็อกดาวน์คือหยุดทุกกิจกรรม แต่ว่าอาจจะมีการจำกัดโซนหรือจำกัดพื้นที่หรือจำกัดกิจกรรมก็ตาม อืม